สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม หนูทดลอง Lazada ครับผม รีวิวแบบบ้านๆนะครับผม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้รีวิวได้ ครับผม ก็สั่งอะไรเรื่อยเปื่อยจาก Lazada แล้วก็มารีวิวให้ดูอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็พอดีว่าคิดว่าที่ผ่านมา channel นี้ทำตัวธรรมดาธรรมดาเกินไปมั้ง ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ก็รีวิวธรรมดา ก็อยากจะมี character อะไรแปลกๆมั่ง ไม่ใช่แบบผู้ชายธรรมดา สวมเสื้อดำแล้วใส่หมวกแก๊ป เหมือนที่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน อ่าผมสั่งอันนี้มาครับ จริงๆเขาใช้พวกใน พวกงานวันฮาโลวีนหรืออะไรพวกนี้นะ อือฮึราคาเท่าไหร่โอเค นี่นะครับ มันเป็นผ้าคลุม บางทีอยากจะให้เข้าเข้าบรรยากาศ จริงๆเขาใส่ในวันฮาโลวีนกัน เหมือนพวกนักบวชยุคกลางหรือพวก ใส่กันยังไง ใส่ยังไงวะ อ๋อ ครับ ไม่รู้เข้าหรือเปล่า อ่านะ กะเนี่ยอ่ะลองทำดูว่าถ้า channel channel นี้ทำตัวเหมือนพวกพ่อมด โอ้มืด อือหือไม่น่ากลัวเลยสักนิด อืม อืมอืมปิวอีกต่างหาก โอเค โอ้โห อืม ไม่ได้ เหมือนพวกนักบวชยุคกลางสมัยสมัยก่อน แต่ว่าผมว่า จริงๆเขาจะดูขลังกว่านี้น่ากลัวเนี่ยดูธรรมดามากแล้วดูแบบชาวบ้านธรรมดา อ่ะดูดิ อ่ะจัดเต็ม ลองน่าจะเป็นแว่นดำอะไรนะ เป็นโทนี่สตาร์คดิเข้ากันไหมเออ เข้าท่า แล้วถ้าเกิดผม present หรือรีวิวอะไรแบบนี้จะเป็นยังไงนะอ่าหรือจะเปลี่ยนเป็นลุคนี้ดี เออ ผมว่าก็โอเคนะ อืม เออ ชักชอบแล้วสิ โอเคครับ ทีนี้จริงๆแล้วจะมาพูดถึงว่าไอตัว อ่า <coughs> ของที่รีวิวนี่แหละ เอาละ คนมีปัญหาสายตาอย่างเงี้ย ไม่ใส่แว่นมองอะไรไม่เห็นเลย เห็นนะครับ แต่ว่าจับรายละเอียดไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นฮาโลวีน ผ้าคลุมแบบแวมผ้าคลุมแวมไพร์มันแวมไพร์ตรงไหนวะ โอเคแต่ผมว่าตัวนี้น่า work นะ โอเคเดี๋ยว คลิปหลังๆถัดไปผมจะใช้ตัวนี้กับแว่นดำเดี๋ยวลองดูมันเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าก็เปลี่ยนแต่คิดว่าเออเดี๋ยวมันมันใช้ ใช้ในการ present ได้ เอามาพูดถึงตัวนี้แล้วกันนะครับผมอ่าผมว่ารูปรูปลักษณ์ดีไซน์นี่มันก็นักบวชยุคกลางจริงนะถ้าดูเต็มๆนะ ดูเต็มๆ ดูเต็มๆผมใส่ไปแล้ว แต่จริงๆมันมันจะมีแค่นี้ไม่ได้มันต้องมีชุดคลุมยาวมันถึงจะใช่ ไปพวกทำพิธีกรรมอะไร มืดๆดึกๆลากมาคลุม ใช่เลย เออดูน่ากลัวขึ้นมานิดนึง ขลังขึ้นมาหน่อยนึง โอเคครับโอเคเดี๋ยวจะลองรีวิวแบบนี้แล้วกัน เอาเอาเอาแบบนี้ก็ได้ ครับผมคือวัตถุดิบผมว่าเนื้อผ้าเป็นผ้าเนื้อดีมากเลยนะครับผมก็คือว่า โอเค ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาประโยชน์ใช้งานแทบจะไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากวันฮาโลวีนหรือว่าวันอะไรที่ต้องแต่งตัวประหลาดประหลาด ก็ ความแข็งแรงทนทานผมว่านี่ ผ้านี่อย่างหนาอย่างดีเลยนะครับคุณภาพอย่างดีนะครับผม ติดไอ้เรื่องราคาเนี่ยผมแต่ผมว่าเรื่องดีไซน์ ไอ้ตัวเนี้ย ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท จริงๆมันจะเป็นหัวแหลมๆถ้าแบบมองจากด้านข้างนะครับ เป็นหัวแหลมๆขึ้นมาแหลมๆแล้วก็มีไหล่คลุมแต่จริงๆจะต้องมี มีชุดคลุมยาว เอ๊ะหรือผมจะหาชุดคลุมยาวมาใส่ด้วยอีกที <laughs> โอเคครับผมว่าในบรรดาคลิปที่แบบว่า รีวิวมาก็มีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้น่าจะไร้สาระมากที่สุด ก็คือแค่ ไอ้สินค้าที่เอามาเพื่อจะ สร้าง character อะไรบางอย่างแต่ผมว่าโอเคนะแล้วคลิปหลังๆเดี๋ยวผมผมจะใช้ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยแล้วกัน สลับเปลี่ยนไปเรื่อย ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลาดู คลิปบ้าๆบอๆไร้สาระอะไรแบบนี้เดี๋ยวดูว่าคราวหน้าผมจะมีคลิปอะไรมาให้ดูกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ